สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้ามาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ ก็นี่แหละ <laughs> ยับเมน สินค้าแต่ละอย่าง เหมาะกับหน้าตาเราชิบหายเลยอะ <laughs> ครับ วันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ เป็นวิเลน่าครับ นี่แหละ กล่องละ 200 บาทนะครับ วิเลน่าครับ แล้วก็ดีท็อกซ์แอปเปิลฮอปนะครับ ก็นี่แหละ อันนี้ซองละ 50 บาทนะครับ กินคู่กันนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับ แล้วก็มีสบู่ <laughs> สบู่หน้าขาวจริง ใช้แล้วขาว แต่ตัวผมไม่รู้นะ <laughs> แต่คนอื่นน่ะขาว แต่ผมไม่ขาวหรอก ครับ ก็ได้แค่โฆษณาก็นี่แหละครับ เป็นสบู่ตำลึงนมสดนะครับ ก็สบู่ตำลึงนมสดนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณที่ซองละ 45 บาทนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วนี่นะครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสบู่ และเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจสั่งซื้อหรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อได้เลยนะครับ ก็แวะเข้าไปชมได้ ไม่ผิดกฎหมาย <laughs> ไม่เสียหายนะครับ <laughs> ยับเมนสินค้าแต่ละอย่าง ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ เฟซ เพจต่างๆนะครับ ไว้ให้เลยนะครับ ก็เข้าไปติดตามใต้คอมเมนต์ผมเลยนะครับ ขอบคุณครับ ยับเมนจริง <laughs> ขอบคุณครับ